โอเควัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะ ก็คือมีไข่ไก่คนละสองฟอง เบอร์อะไรก็ได้เอาไว้ทำออมเล็ต
อาจารย์ถ้าเอามามากกว่า
ไม่ได้
เดี๋ยวหนูแอบ
ไม่มีการพงกันพลาดไม่มีการพงกันพลาดไม่มีการพงกันพลาดไม่มี ไม่มี ไม่ซื้อไข่ซื้อไข่เองนะแต่ไม่กันพลาดซื้อไข่เองนะแต่ไม่กันพลาด
ใจดีอ่ะ
ว้าวว้าวว้าว
ห้ามห้ามเพราะว่าอะไรรู้ว่าเสียแล้วก็เสียเลยไง
สบายใจเลยอ่ะ พูดแล้วกูสบายใจเลย
เพราะว่าวันนี้ไม่เสร็จละเอียด
ขอบคุณที่บอกเหตุผลขอบคุณที่บอกให้สบายใจ ขอบคุณที่บอกให้สบายใจ
ตอนนี้การไม่ไหวแล้วครับ
ใครทำอาจารย์แอร์ร้องไห้ใครทำอาจารย์แอร์ร้องไห้ใครทำอาจารย์แอร์ร้องไห้ นั่งขำด้วยกันอยู่ดีร้องไห้ใหญ่เลย
เฮ้ยจานหายจานหายไปไหนวะ น้ำตาไหลแล้ว น้ำตาไหลแล้วหนึ่ง
อยู่ด้วยกันไม่ถึง5 เดือนเลย ผูกพันกัน
เครื่องมันปิดอ่ะเข้าใจปะเครื่องมันปิดอ่ะเข้าใจปะเครื่องมันปิดอ่ะเข้าใจปะ ไม่หยุดไม่หยุด
อ่าหนึ่งครับ ไอ้เหี้ยเขาให้ลูกกูก็หายใจ
ไอ้เรากูฉี่แตกก็หักเลย